วันนี้เวลา 17:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมอาคารกิติยาคารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2564 เป็นวันที่2โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีคณะสาธารณสุขศาสตร์คณะแพทยศาสตร์คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์คณะสหเวชศาสตร์วิทยาลัยพัฒนศาสตร์ป่วยอึ้งภากรคณะศิลปศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาวิทยาลัยโลกคดีศึกษาคณะเภสัชศาสตร์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 1,954 คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ 4 ด้านได้แก่การพัฒนากำลังคนแห่งอนาคตเน้นการจัดการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษาเพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณค่าในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติทำให้ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการในระดับสากลจำนวนมากด้านการพัฒนาไปสู่การเป็นที่ทำงานแห่งอนาคตเน้นพัฒนาสู่การเป็นองค์กรธรรมาภิบาลและเป็นมหาวิทยาลัยต้นแบบในการพัฒนาอย่างยั่งยืนผ่านโครงการส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมโดยรอบมหาวิทยาลัยด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมแห่งอนาคตส่งเสริมผลิตงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีคุณภาพสูงสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศโดยจัดองค์การโครงสร้างบริหารสังคมรูปแบบต่างๆทั้งทางด้านวิชาการและการบริการทางด้านสุขภาพแก่ประชาชนปีที่ผ่านมาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติได้รับรางวัลเลิศรัฐสาขาการบริการภาครัฐในระดับดีเด่นด้านการพัฒนาความร่วมมือเพื่ออนาคตมีนโยบายส่งเสริมความร่วมมือกับองค์กรชั้นนำทั้งในและต่างประเทศเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการและวัฒนธรรมเพื่อให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้ไปสู่ระดับสากลเป็นการยกระดับศักยภาพทางวิชาการให้อาจารย์และนักศึกษาสามารถปฏิบัติงานสร้างสรรค์ผลงานและแก้ไขปัญหาในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลปัจจุบันเปิดสอนระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีและประกาศนียบัตรมีทั้งหลักสูตรภาษาไทยภาษาอังกฤษหลักสูตรนานาชาติและหลักสูตรออนไลน์รวม 297 หลักสูตรนอกจากนี้ยังมีโควต้าพิเศษให้แก่นักศึกษาพิการในรูปแบบการรับตรงเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในเรื่องของการลดความไม่เสมอภาคภายในประเทศและระหว่างประเทศทั้งยังเป็นการปรับปรุงทุกอาคารที่มีทางลาดสำหรับรถวีลแชร์มีลิฟต์ห้องน้ำที่จอดรถสำหรับนักศึกษาพิการทางเท้าที่มีพื้นผิวสำหรับนำทางติดตั้งสัญญาณเตือนสำหรับนักศึกษาหูหนวกตาบอดโดยปีนี้มีบัณฑิตพิการสำเร็จการศึกษาในโครงการนักศึกษาพิการประจำปีการศึกษา 2564 รวม 13 คน